ดูยูทูบเบอร์คนนี้เขาทำอะไรฮะ
จานชูรออยู่เด็
สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดำซิ่งนะครับ
เย้
ลงได้แล้วแต่ช่องผมอ่ะ
ฮะ
อันนี้จะลงไปไหมครับหรือว่ารอสักพักก่อน
จะกล้าลงไหมวะล่ะ
รอรถไถก่อนวะ
รถไถกันไหนนู่นนะ
มันลง มันก็ตกหนักไหม
ไม่ได้มา ก็แช่พร้อมลื่นนะดูอะระวังลื่นนะ แต่ลงไปก็กลิ้งอยู่ตรงนั้น ไม่จะลองลงดู ลงดูได้ไหมดูเลย
ไม่ รอรถไถมั้ง
ลาย ลายยางเหลือเยอะอยู่ ที่มันโล้นแล้ว ข้างในโล้น ไม่มีแรงจะกินเลย
รถผมมันกินยางนอกอะ ว่าจะไปสลับยางอยู่
กินยางนอกปกตินายจะกินยางในเลย
ใช่ไหม ถ้าสลับแล้วมันจะเท่ากันไหมครับ
ไหนกินฝั่งไหน
ฝั่งนี้ก็กินครับเนี่ยดูอะแล้วฝั่งนู้นจะหมดแล้วข้างนอก
เป็นอย่างนี้แหละรถ
ขนาดไม่ค่อยได้วิ่งงาน
เป็นอย่างนี้แหละปกติเข้ามา กินนอกกินใน พอรางเรารถเราขนหนักใช่ไหม
ครับ
บางทีไอ้เสื้อเพลามันเริ่มแอนบางทีก็กระทะเริ่ม
ดามเสื้อเผา3,500
ดามด้วย
ว่าจะดามนะเก็บตังค์
ถ้าไปดามก็ส่ง หัว
อันนี้
ดามไม่ต้องถอดนะ
ไม่ครับถอดแต่เนบถอดแต่อะไร
ที่ว่าถ้าถอดอ่ะถอดเสื้อเพลาไปก็เช็คเลยเช็คศูนย์ดูที่โคราช
อืม
2,000 หรือ 2,500 2,000 หรือ 2,500
รถอยู่แถวสุรินทร์ล้าวทุกคันเลย
มันอยู่แล้วรถบรรทุกน่ะก็เขาตอนที่โทรไปถามเขาบอกว่า รถดำใช่ไหม มันมีโอกาสหนึ่งพอมันแอนนิดหนึ่งใช่ไหม องศาล้อกระทะพวกเนี้ยมันจะกินบางทีกินในบางทีกินนอก
ยิ่งแต่ของฮีโน่อะแต่มันล้าวบ่อยเนาะ ของอีสุแข็งกว่า
ให้เขาเซ็ตแล้วก็ดัดตั้งศูนย์แล้วก็ไปสับ
ของ ซื้อใหม่ก็ล้าวก็เหมือนเดิม ซื้อกองนอกใหม่ก็เหมือนเดิม
เป็นเกือบทุกคัน
โอ้ ปั๊มรั่วตัวนี้
อ๋อซีนเนี่ยนะ
ซีนตัวไหนตัวนี้ใช่ไหม
ซีนตัวยืดเข้ายืดออก
เติมน้ำมันเยอะเกินหรือเปล่า
ไม่รู้ อันนี้การใส่ตัวดำนี่ มันแล้วแต่อู่แล้วแต่สำนักนี่
แต่อันนี้ไม่ดีหรอกใส่เงี้ยไม่ดี
นี่
มันเป็นปั๊มอันเนี้ยปั๊มนี่มันเป็นอย่างนี้แหละ
ไอตัวดึงเนี่ย ไอตัวดึงเนี่ยของพี่จะปีนต่อเดือยนะ ต่อเดือย เดือยแกนเหล็กนะ
ว่าจะไปทำอันนี้นะช่างโคให้ช่างโคทำให้
มันตึงอะเนี่ย
เหมือนของเสียตาล เสียตาลก็
มันรั่วซีนตัวดึง
มันสั่น
ไม่สั่นเลย งานแต่เรื่องเลย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อย่างนี้แหละรถใช้งานเหรอถ้ารถจอดไม่เป็นไร
รถจอด
ถ้ารถจอด
ของผมหนูมันเข้าไปทำรังในหม้อน้ำเลยอู้ ดีนะผมเช็คก่อนงั้นสตาร์ท จอดไว้ประมาณ5 วันเองครับ
รู้นะ
เป็นรังเป็นฟางเต็มเลยโอ้
โอ้ มีชุดบอกตัวนี้ ในว่าเห็นลงขาย ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม
ชุดนี้แหละ
ตัวนี้เหรอ ขาย
อยู่บ้านเมียนี่อันหนึ่ง
นี่เหรอ อันนี้เสียงอะไรออดไฟถอย
โอ้
อันนี้ล่ะ
เสียง
เสียงคือ
มันพ่วงกัน
อ๋อสองตัวเลย
ใช่ครับของเดิมไม่ดังไง
หม้อลงค้านั้นเปลี่ยนยัง
ของผม
เดิมๆนี่นะ
สามอันนี้ลูกที่สี่แล้ว ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
น้ำมัน
ตีนผีก็หักรอบหนึ่งแล้ว
เริ่มซึม
แล้วก็คัดลูกคัดแผ่นสองแล้วนี่
น้ำมันมันหมดไหม
ไม่
ไม่หมดใช่ไหม
มันรั่วไอ้ตัวนี้แหละรั่วไอ้ตัวล่างครับ
มันแค่รั่วซึมใช่ไหม ถ้ามันซึมอ่ะถ้ามันยังใช้การได้น้ำมันไม่ค่อยลดอ่ะก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าน้ำมันลดเนี่ย
แต่นี่หายแบบเหยียบคัดหายไปเลย
เหรอ
รู้เลยเอ้าต้องคัดอีกแล้ว อันนี้ตอนละ1,000เองปกติผมใส่ของแท้เลย ไอซีลูกละ3,500มั้ง
แล้วมันอยู่ไหม
มันแตกเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ก็เลยลองอันถูกดูบ้าง
อันนี้ของไทยใช่ไหม
ใช่
ของไทยเขาบอกของไทยมันต้องซื้อ
อยู่ได้ประมาณถ้าของอันแพงนั้นประมาณ5-6 เดือน
เหรอแค่นั้นนะ
นั่นแหละไม่รู้แล้วหยิบแบบโดนอันนี้ได้มั้งแต่รถเรามันเหยียบคลัตช์บ่อยเนาะครับไม่เหมือนรถล่อง
แล้วไอ้ของเก่านอกอ่ะ
ของเก่านอกแตกตั้งแต่เอามาอู่เลย
เหรอ
จอดปุ๊บแตกเลย
กลาง ธรรมดารถใช้งานพอใช้ไปปั๊บมันก็จะเริ่มมีปัญหา แต่ถ้าไม่ใช้เนี่ยมันไม่เป็นไรเด้เนาะ
อืมครับ
ยาง
จอดไว้ จอดไว้ก็ซีนนี้ซีนแข็ง
น้ำมันเครื่องแข็งตัวเอง เปลี่ยนไปนะ อันนี้ช่วยได้เยอะแล้วนะเนี่ย
นั่นเลยครับ
2-3 วันนะเป่าทีก็ได้ฝุ่นไม่ค่อยมีหรอก เพราะว่ากองมันใหญ่ แต่ถ้าเป็นตัวเดิมนะ
โอ้
โอ้โหถ้าเป็นทางฝุ่นๆอ่ะโพทีแทบตกใจอ่ะ
เข้าหมดเลยอ่ะ
แต่สลับเปลี่ยนก็ดีเพราะว่ามันเคยมีปัญหาตรงคอพลาสติกมันชอบแตก ของที่ติดรถมา แต่ที่บ้านเขาไม่ค่อยมีทางหลุมทางบ่อทางโยกทาง ขี้เหร่แบบของบ้านเรา ของเขามีแต่ทางเรียบเนาะไม่ค่อยมีปัญหา แบบเนี้ยปลอดภัย กรองใหญ่
อันนี้ ปกติถ้าเป็นของเดิมจะเข้าเครื่องเยอะมาก
ไอ้ตรงคอตัวเนี้ยมีฝุ่นเลยนะนี่
นั่นแหละ
เนี่ย
ก็เอามือล้วงไปปุ๊บเนี่ยเป็นฝุ่นเลย
ใช่
แต่ว่า พอใส่นี่ไปปุ๊บไม่มีเลย
ไม่มี กรองได้ดีมาก
ใหญ่เลยเนาะ
ใช่แนะนำเลย
รถดินต้องมี
ใช้ไปเลยรถ ยิ่งเราไปอยู่ในที่ มันห่างไกลที่เป่ากองอ่ะ
ครับ
อันนี้อยู่ได้2-3 วัน เป่าลูกในแทบจะไม่มีฝุ่นเลย
ผมมาทำตัวนี้ใหม่นะ ทำเหมือนในที่มันเป็นงานสร้างเลย
เป็นเลดเลย
ใช่ครับ
เนี่ยนายก็ถอดออก
อันนี้มันเหมือนมันเทอร์โบมันดูดแบบไม่ค่อยดีนะ เหมือน เวลาฝุ่นมันเข้าไปแล้วเราไม่ได้เป่า
ฝุ่นชอบอยู่ขังอยู่ตามร่องเนี่ยเลย แต่มันไม่ลงไปหรอก อะไรจะถอดทิ้งบอกเนี่ย
ไม่ เอาคันนู้น
<laughs> ดูนะมันเปื้อนแล้วเนี่ย เช็ดไม่ออก โอ้รถไถมาแล้ว เราต้องขยับรถแล้ว
แตกได้ไงเนาะ ดูอะซีลหยดเต็มเลยอะ
อะไรยุยอะไรขนาดนี้วะ
สงสัยจะเติมน้ำมันเกินครับมันก็เลยแตก ใช้ไปก่อน <laughs> จานชูรออยู่ข้างล่างแล้ว <laughs> ไปไม่ได้เลย โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ